สามวิธียกมุมปากแบบไหนที่เหมาะกับคุณบ้างมาฟังกันครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือยกมุมปากแผลด้านในครับ เทคนิคนี้เป็นการยกมุมปากที่ทำให้หน้าคุณเนี่ยดูหวานละมุนขึ้น แผลเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้ริมฝีปากครับมองไม่เห็นจากภายนอก โอกาสเกิดรอยแผลเป็นเนี่ยน้อยมากๆครับเทคนิคนี้ก็จะเหมาะกับคนไข้กลุ่มที่ปากพอมีเนื้อปากให้ตัดได้ และไม่ต้องการมีแผลเป็น เทคนิคที่สองครับก็คือเทคนิคการยกมุมปากแผลด้านนอก เทคนิคนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มุมปากตกนะครับหรือมุมปากเนี่ยหน้าดูบึ้งหน้าดูบูดนะครับอยากให้หน้าเนี่ยดูยิ้มตลอดเวลาครับเทคนิคนี้คือการเข้าไปแก้ไขมัดกล้ามเนื้อบริเวณมุมปากที่ใช้ในการกดมุมปากครับเราย้ายขึ้นมายกมุมปากขึ้นทำให้ยิ้มได้ตลอดเวลาครับและเทคนิคที่สามเทคนิคสุดท้ายนะครับคือการยกมุมปากด้วยการฉีดฟิลเลอร์มันคือการเติมเต็มฟิลเลอร์เข้าไปที่เนื้อปากนะครับทำให้ปากเนี่ยดูอิ่มขึ้นชุ่มชื้นขึ้นมุมปากก็จะดูมีความละมุนมีความหวานขึ้นแม้จะไม่ได้ยกเท่ากลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ยกมุมปากแผลนอกพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับคุณเป็นคนปากหนาหรือปากบางมุมปากตกหรือมุมปากแบบไหนหรือคุณชอบเทคนิคแบบไหนที่สุดหนึ่ง สอง สามแล้วเดี๋ยวหมอจะไล่ตอบให้